เอาอีเหี้ยนี่แล้วกันไปไป
กูบอกแล้วบอกให้นัดกันก่อนพวกมึง เล่นมันไม่รู้ตัว
จุดเที่ยอะไรวะน่ะ เออ เล่นมาตั้งคืนมาขำที่อีเฮียนี่
ชอบชอบ
เออ
เห็นหน้าน้องเจนเมื่อกี้หันไปเจอแมวอีเหี้ย
ชอบ ไม่ชอบแกล้งมันไอ้ก๊อฟ
ฟองน้ำร่วงกาวเลย ไอ้กอล์ฟกูขออะไรอย่างหนึ่งนะ
ฟองน้ำกับโดนหน้าหนู
ถ้าไปพี่นพมึงอย่าเล่นกับกูแบบนี้นะ ขอร้อง
อีอีเหี้ยนั่นก็ไปไหนแล้ว
นะ ไปแล้ว
เปลี่ยนแล้ว
ไอ้กอล์ฟมึงรู้ไหมเนี่ยเขาเป็นถึงอาจารย์สอนนักเรียนนะมึง
เออใครเขาจะเชื่อมึง
ทำไม
มันเป็นอาจารย์จริงๆในชีวิตจริงอะ
กูเป็นอาจารย์เออ
ผู้หญิงผู้หญิงก็น่ะ
ไม่ให้เกะให้เกียรติกูเลย
ตัดผมลองทรงด้วยอีอ่ะคิ้วต่ำไงต้องไล่ผมขนาดนั้นอ่ะ
เขาเป็น มึงดูดิผมงอกทั้งหัวเลย
สอนเด็กมากไปหน่อย
แล้วทีนี้ไปไม่เป็นแล้วกู ขี้เหี้ยนะฮาไปแล้ว
พอแล้วเชิญเลยค่ะได้แล้ววันนี้โอ้โหปลื้มใจแค่นี้ก็สุดแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ ขออภัย
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เจนเจมเลยเจน
ทำอะไรอ่ะ
ถามอะไรอย่างนะ
อ่ะ
อีเหี้ยพวกนี้เขาทำอะไรได้บ้างนะ
ลาตีเดี๋ยวลาตีไปขอบคุณเขานะเดี๋ยวพี่กลับไปรอที่บ้าน
จ้า พี่จะไปไหนพี่จะไปไหนไม่ได้พี่ต้องอยู่กับฉัน
ลิเกรู้มากอีเหี้ยเนี่ยลิเกรู้มาก
พี่จะปล่อยให้น้องสาวต้องอยู่คนเดียวได้ยังไง พี่ต้องอยู่
ลุง
มักง่าย
กับฉัน
ลุงจะรีบกลับไปไหนอะลุงอยู่ด้วยกันก่อนนะลุง
เดี๋ยวมึงรอก่อนรอเกี่ยวกับเฉลิมชัยก่อน
ขอบใจมากเลยนะจ๊ะที่มาช่วยฉันเอาไว้
เป็นอะไรมากหรือเปล่า
ฉันไม่ได้เป็นอะไรแล้วจ้า
ไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว ว่าแต่เจ้ามีชื่อว่าอะไรกัน
เนี่ยกูบอกให้เกี้ยวเพลงเนี้ย
ฉันชื่อว่าราตรีจ้า
ชื่อว่าราตรี วันนี้
เพลงเนี้ยเพลงเนี้ย
ที่พี่มามาช่วยเหลือราตรีเอาไว้
มึงลองกระตุกชุดเจนจิลาสิ
ก็เพราะว่าหัวใจของพี่เนี่ย รักราตรีนะจ๊ะ
ปากหวานจังเลยผู้ชายคนนี้
พี่ เอารักมาฝา
เสียงปรบมือสักครั้งให้เป็นกำลังใจกับน้องกรและน้องเจนจ้า
ก เป็นความรักจากชายคนหนึ่งส่งถึงสามวัย ขอ ฝากหัวใจเอาไว้ ในห้องหอหัวใจ ของเจ้าที่เขา บูชา
น้อง
เขาแบ่งฝั่งว่ะ
นำรักมาส่ง
เรามาอยู่ฝั่งนี้ เละๆเทะๆต้องมาอยู่ฝั่งนี้
จากคนซื่อตรงของคำมันไม่พันว่าจา รั กว่าน้ำดินและฟ้า
จริงหรือเปล่า
ชายทั่วทั้งโลกา ไม่ปรารถนา ใครเลย
รักหนักอก จนเก็บเอาไว้ไม่ไหว
ต้องบอกให้รู้
มึงเป็นอะไรอีกแล้วเนี่ย
ใน
ซ้อมไว้ก่อนไม่ได้เป็นนางเอก
ของใจ
กูลักษณะน่าจะเป็นตัวโกงนะมึงเนี่ย
ที่มัน ค้าง
ฟังนะเจ้า เขารักน้องยาวเหลือเกินจะกินจะนอนจะเดิน ก็ยังคิดถึง ร่ำไป
น้อง นำรักมาสู
ใช่นาสิกนาสิก
่
ใช่มายามรู้เพราะเป็นคู่ข้างไข่ซ้ำไว้
น้องกลุ่มมันดังเป็นไข้
โอ้โหลูกคอขนลุกเลย
ช่วย
รับรักษา
รับรักษาใจ
ใจ
ให้เขา
ให้เขา รอดตายเถิดน
รอดตาย เถิดนา
ท่านผู้ชมครับพระเอกคู่จิ้นคู่ใหม่ในวงการครับกรธานนท์
ะ
พร้อมด้วยน้องเจนเจนกีราครับ
นาตี เราไงอะ
ตามเข้าไป
เราจะเป็นสมสู่แบบน้องใช่ไหม
ไหนๆงานช่วยแล้วเล่นแม่งให้ดึกไปเลยไป
เลิกตีห้าไปเลย
เรายังไม่หมดนะครับศิลปิน เรื่องก็ยังไม่หมด
เชนิสาเนี่ยเป็นห่วงแต่พี่สุริยนต์ กับพี่สายันไปทำศึกทำสงครามป่านนี้ไม่รู้จะเป็นตายร้ายหรือเช่นไร นี่ก็หลายเพลาแล้ว พี่ยังไม่กลับมา
เชนิสาน้องพี่
พี่สายัน
เจ้ากำลังบ่นอะไรอยู่
ฉันเป็นห่วงพี่นะจ๊ะไปทำศึกทำสงครามเป็นยังไงบ้างจ๊ะพี่
ทำศึกทำสงครามนั้นไม่สำคัญ ด้วยตอนนี้พี่ ได้ถูกพักราชการ เจ้ารู้ไหม พี่เองสายันไม่สบายใจ เนื่องโดยพระองค์ถัดแก้วฟ้า ขาดด้วยขวัญและกำลังใจ โดยเฉพาะเรื่องความรัก นั่นก็คือองค์หญิงศรีจันทา แปรผันจิตใจ ไปรักต่อศัตรู ซึ่งพี่เองก็เป็นห่วงองค์แก้วฟ้า ไม่ออกว่าขานการเมืองเลย
แล้วท่านพี่จะทำเช่นไรล่ะเพคะ
ที่พี่กลับมาบ้านครั้งนี้ พี่ต้องการสิ่งเดียวเท่านั้น ที่จะปลอบประโลมใจองค์แก้วฟ้าได้ เขาว่าตัดรักก็ต้องปลูกด้วยรัก พี่อยากจะให้เจ้าเชนิสา เข้าไปรับใช้พระองค์ท่านแก้วฟ้าภายในพระราชวัง
พี่สายัน พี่จะให้น้องทำเช่นนั้น น้องคงทำให้พี่ไม่ได้หรอกจ้ะ เพราะยามนี้ เชนิสานี่ยังไม่คิดเรื่องความรัก และอีกอย่าง จะให้น้อง เข้าไปรับใช้องค์กษัตริย์แก้วฟ้า น้องคงทำไม่ได้ เพราะน้องไม่ได้มีใจรักพระองค์ท่าน พี่เมตตาน้องด้วยเถิดนะ พี่อย่าทำเช่นนี้เลย
เชนิสาน้องเอ๋ย อันด้วยความรักไม่เข้าใครออกใคร พี่คงจะขัดใจเจ้าไม่ได้ แต่ถ้าเจ้ารักพี่สายัน เปรียบเหมือนดวงใจ
พี่
รักพระองค์ท่านแก้วฟ้า สามารถถวายหัวได้ พี่ก็อยากจะฝากฝังเจ้า ไว้เป็นทาสรับใช้ขององค์กษัตริย์แก้วฟ้า แต่ด้วยเจ้าจะตัดสินใจประการใด ก็เป็นหน้าที่ของเจ้า พี่มีหน้าที่บอกเจ้าได้เพียงเท่านี้เชนิสา พี่ขอเข้าพักก่อน
พี่สายัน พี่ พี่สายัน น้ำตาตกอกสะอื้น สุดที่ จะฝืนพี่เขา ต้องเสียสละ รักเรา หัวใจ น้องเศร้า โศกสัน จำพี่พร้อม ยอมถวาย ต้อง ทรงชัย ราชัน
สร้างความเสียใจไปยิ่งนักครับ
พี่ราชัน ฉันจำเป็นต้องทำ
ท่านผู้ชมท่านที่เคารพรักครับ ถ้าหากมือท่านยังไม่เจ็บ เตรียมตัวครับ พบกับเพลงคนนี้ หลับไปหนึ่งตื่นเลยฮะ ดึกไปหน่อยครับ แต่ก็ยังคิดถึงท่านผู้ชมแฟนคลับทุกๆคนนะฮะ เราสัญญาว่าจะไม่หนีกันใช่ไหมครับ ลิเกแล้วก็ไม่หนีฮะหน้าที่ยังอยู่อีกเยอะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับ เบิร์ธเดย์สอนทองหน่อยครับท่าน
ให้ฉันตายก่อนได้ไหม
เอายกมือหน่อยถ้ายังไม่เจ็บฮะ
ก่อนคุณเปลี่ยนใจ ไปรัก คนอื่น ชีวิตฉันก็คงไม่ยาว ไม่ยังไม่ยืนเมื่อรักเคยชื่น กลับมาชอบช้ำให้ฉันตายก่อนเถิดนา ก่อนที่ต้องมาโดนรัก กระหน่ำ ดูหรือใครก่อนเคยสัญญา ไม่น่าลืมคำฉันกินน้ำตาเพราะใคร ไม่นึกว่าใจคุณจะเป็นสองจึงต้องมนมอง เพราะรักคุณ หมดใจ ไม่นึกว่ารักจะถูกทำลาย ไม่นึกว่าใจ ของคุณไม่เคยเพียงพอ ให้ฉันตาย ก่อนเอาบุญ ก่อนที่ใจคุณ จะมีรัก ต่อ ถึงใจจะเคยแข็งแรง คงแข็งไม่พอ เฝ้ารอเห็นคุณ เปลี่ยนใจ
อนิจจาน่าสงสารองค์กษัตริย์แก้วฟ้า ขาดด้วยความรักในใจจากองค์หญิงศรีจันทราเหตุการณ์ท้องเรื่องจะเป็นที่ไรติดตามรับชมรับฟังครับ ขอบใจเจ้ามาก ที่เข้าใจพี่ ขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านแก้วฟ้าเถิด
จะพี่
กระหม่อมขุนพลสายัน ขึ้นเฝ้าก่อนได้รับอนุญาต โปรดประทานอภัยให้กระหม่อมด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ
คำสั่งของกูแก้วฟ้า มันไม่ประกาศสิทธิ์กับมึงหรือเยี่ยงไร มึงจึงด้านคำสั่งกู หากเหตุผลของมึงไม่เพียงพอ กูจะให้ราชมัน นำมึงไปตัดหัว
เหตุผลกระหม่อมมี ด้วยการขึ้นเฝ้าครั้งนี้ กระหม่อมได้นำน้องสาว มาถวายตัวเป็นข้าบาทบริจาต่อพระองค์ท่านแก้วฟ้า แล้วแต่ตำแหน่งพระองค์ท่านจะมอบให้ โปรดพิจารณาน้องสาวของกระหม่อมสายันด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
ไหนเล่าน้องสาวมึง
ทางพระหัตถ์ด้านขวาพระพุทธเจ้าค่ะ
หม่อมฉันชนิสา มากราบบาทพระองค์ท่านแก้วฟ้าแล้วเพคะ
พบแล้วมันช่างปิติ เมื่อเจอ อ้อมพิง ยดา
หวานกว่าตัวเก่าอีก
ช่างงดงามสง่า มันถูกใจข้า เหลือหลาย
ฟังพ่อ นักรักมากเสน่ห์ พระเอกเบิร์ดเดย์สอนทอง น้องมาเปิดใจ ให้จอง อย่าปล่อยให้น้องร้องไห้
เมื่อเอาสายตา งไปเฉียด มองแล้ว นึกเกลียด ขี้หน้า
พระองค์ท่าน
เจ้าอย่า เอาเล่ห์มารยา ที่คิดจะมา ต่อตาย นี่มึงมาทำ
พี่สายัน
ให้กูโกรธ มึงก็ มีโทษ
พี่สายัน
ถึงตาย คนอย่างกูแก้วฟ้าเจ็บแล้วจำความสวยของมึงไม่มีผลสำหรับกู ตายซะ
ขอเดชะพระองค์ท่าน ช้าก่อนเถิด แล้วยังคิด ถ้าหากการนี้ เป็นด้วยความผิดที่กระหม่อมนำน้องสาวขึ้นทูลถวาย ก็จงลงโทษกระหม่อมสายันเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ อย่าได้ทำลายทำร้ายน้องสาวกระหม่อมเลย
เอาสิว่าสายัน ถ้าหากมันกล้าขอ กูก็กล้าให้ ชีวิตน้องสาวมึง
พระองค์ท่าน
กูจะไม่เป็นผู้ฆ่า กูให้มึงเป็นเพชฌฆาต ตัดหัวน้องสาวมึง ขึ้นเฝ้ากูแทน
พระองค์ท่าน
พระองค์ท่าน
สปอร์ตก่อนไปค่ะ พระองค์ท่าน
ต้องหักอารมณ์ ข่มอุรา
สายัน
ทำให้ น้ำตาไหลตก เหมือนอยู่ในหลุม ขุมนรก จิตใจ ตระหนกฟังแน่น
เมื่อเป็นคำสั่ง ประกาศสิทธิ์ ขอเอา ชีวิตถวาย จะขอ หลับตา ลาตาย พระคุณ พี่ชายฟังแน่น
เราเงื้อดาบค้าง หวังจะฆ่า
เอาเลยพี่
แล้วเงื้อดาบค้าง
พี่ฆ่าฉัน
หวังจะฆ่า มองเห็น ใบหน้า น้องนี้ เธอคงต้องพับ ดับไปเป็นผี มันช่างบัดสี เหลือแสน
พี่ฆ่าฉันเลย
จะขอล้างบาป แล้วสร้างบุญ พี่จะ กราบทูล ตายแทน
พี่สายัน พี่ พี่ฆ่าฉันเลยพี่สายัน พี่ไม่ต้องเป็นห่วงฉันนะพี่ พี่ฆ่าฉันเลย
ตั้งแต่พี่สิ้นด้วยแม่ พี่ขาดด้วยพ่อ
พี่
ก็มีแต่เจ้าเชนิสาแต่เพียงผู้เดียว ที่พี่รักปานดวงใจ
พี่
แต่พระองค์แก้วฟ้า สั่งให้ตัดหัวเจ้าพี่ทำไม่ได้ เจนิสา เจ้าคือน้องสาวคนเดียวของพี่ ไปเถิด เจ้าจงหนีไปให้ไกลที่สุด อย่ากลับมาณแผ่นดินนี้ พี่จะกราบทูลพระองค์ท่านแล้วรับโทษแทน เจ้าหนีไปซะ
ไม่นะพี่ ตั้งแต่ฉันเชนิสาเกิดมา ฉันก็เหลือเพียงพี่ ที่คอยดูแล คอยอยู่เคียงข้างฉันมาตลอด ถ้าฉันสิ้นพี่ไป ชีวิตฉันมันก็ไม่เหลืออะไรอีกต่อไปแล้ว พี่ฆ่าฉันเลยนะพี่
ไม่
พี่ฆ่าฉันเลย
เจ้าหนีไปให้ไกลที่สุด อย่ากลับมาที่นี่อีกเจ้าไปซะ
ไม่พี่ พี่อย่าทำแบบนี้เลยพี่ฆ่าฉันเลย
เจ้าหนีไปชนิสา
พี่ฆ่าฉันดีกว่า
พี่บอกให้เจ้าหนีไป
พี่สายัน จะขอโจะทำไม่ได้ จะขอร้องนะพี่นะ พี่อย่าทำแบบนี้เลย
เจ้าไปซะชนิสา
พี่ จะขอโทษนะพี่นะ จะขอโทษนะพี่
หนีไปให้ไกลแล้วไม่ต้องกลับมา หนีไป ชนิสา
กูคิดไว้อยู่แล้ว ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดต้องเป็นแบบนี้ สายัน กูคงต้องไม่อธิบาย ว่าทำไมกูทำแบบนี้ เรื่องนี้กูจะคิดซะว่า กูไม่รู้กูไม่เห็น แต่มึงและน้องสาวของมึง ต้องไปให้พ้นแผ่นดินกู หากแม้ตะวันตกดิน กูยังเห็นมึงและน้องสาวของมึง มึงอย่าหาว่ากูใจร้ายไม่ได้นะ ไป ขอบคุณครับ เดี๋ยวขอรับรางวัลแป๊บหนึ่งนะ วันนี้ออกคนที่โลเลยอ่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ไม่ต้องสั่นแม่ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะฮะ อย่าหนีกลับนะ ต้องอยู่กันให้ยันเลิกเลยนะครับ ขอบคุณครับวันนี้น้องกรณ์บอกแล้วถ้าไม่ ถ้าไม่ถึงตอนจบไม่ยอมเลิก
เรียกหม่อมฉันทำไมพระเจ้าค่ะ
โอ้ ดูเหมือนมึงรีบกลับบ้านใช่ไหมเนี่ย
ที่พายสิงห์บุรีนะ
ไอ้ก๊อฟ
พระเจ้าค่ะ
ตอนนี้กูรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเลย ภายในเมืองเนี่ยเกิดเรื่องวุ่นวายมากนะ
รับด้วยเกล้า
คนที่กูรักแล้วก็เมตตาเหมือนกับน้องชายแท้ๆเลยก็คือสนธยากูอยากพบสนธยามึงพากูไปหน่อยสิ
อ่ะคือเดี๋ยว คือเออคือเพราะ ไอ้สนธยา เป็นเรื่องแล้วที่พายสนธยา ไอ้สนธยา ไอ้สนธยา
ราตรีเป็นยังไงบ้าง
เอาเมียไอ้สนธยาเอาเมีย
ฮะ
ไอ้ไอ้เอาเมีย
เอาเลยเหรอ
เอาเมียเฮ้ยเดี๋ยวไอ้จอมึงจะถอดทำไม
ได้ได้ เอ้าก้งบอกให้กูเอาเมีย
กูให้เอาเมียไปซ่อน
เอาเมียไปซ่อน
ไปไปไหนอะ
ซ่อน
เกิด
จ๊ะ
ทำไมอ่ะ
เรื่องใหญ่แล้วพระองค์ท่านเสด็จมานี่
พระองค์ท่านเสด็จมา
เออ
พระองค์ไหนอะ
แย่แล้วราตรีพระองค์ท่านเคยตัดเอาไว้ห้ามทหารทุกคนมีเมียตอนนี้พระองค์ท่านรู้ไม่
ไป พาไปซ่อน
จะไปอยู่ไหนอะจ๊ะ
ได้เออไปอยู่ไหนดีอะ
เอางี้ ไปอยู่ในห้องพระไปเดี๋ยวพี่สวดยัดเองไป
ไปห้องพระไปห้องพระก่อน
ฮะ พี่ เขาจะสวดหนูแล้วเนี่ย
เดี๋ยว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  มึงนี่นะ
ได้ฟังไหมเขาจะสวดหนูแล้วน่ะ
ทำให้กูไม่อยากเอาไปซ่อนในห้องพระเลย
กูแอบมองมานานแล้วนางเอกเนี่ยแต่กูไม่ชอบเวลาแต่งหน้านะ
นี่ ทำไม
ไป
เอาเรื่องจริงมาพูดอีกอะ
ไปอยู่ในห้องพระดีที่สุดถ้าหากว่าพี่ไม่เรียกอย่าออกมาเด็ดขาด
ไปแอบในห้องพระเหรอ จ้ะ
ไป
ไปเร็ว จัดจัดที่จัดทางให้ดี ทำอะไรอะทำอะไรก็ทำอะไรอะเดี๋ยวนี้ทำอะไรอะ
ไขประตูไว้
แล้วเมื่อคืนฝันไม่ดีด้วย
ฝันว่าอะไร
หายฝันว่าเฮียจะขึ้นบ้านนะสิ
จริงเหรอ
อืม
แล้ว มันเป็นยังไงเนี่ย
มึงพูดซะกูไม่กล้าเข้าไปเลย
จิบหายพระเอกอะไรรูปร่างเหมือนคนไม่มีไส้
กูไว้หุ่นเว้ยกูไว้หุ่น
เออ
มึงมีแรงตดป่ะไม่รู้
ถวายบังคมพระองค์ท่านด้วยพระเจ้าค่ะเออทำไมพระองค์ท่านเสด็จมาเรือนประธานของกระหม่อม ทำไมถึง ไม่มีทหารมาบอกกล่าวก่อนเลยพระเจ้าค่ะ
ก็กูไง ก็กูบอกนี่ไง ไอ้ชิบหายทหารมึงเหลือแต่คนแม่งหลังอ่ะ
สนธยา สนธยา
พระเจ้าค่ะ
ข้าต้องขออภัยด้วย
กูวิ่งทั้งเรื่อง
การมาในครั้งนี้ ไม่ได้ให้ทหารมาบอกไว้ก่อน
เออ
แต่ว่าข้าพเจ้าต้องการเดินทางแบบส่วนพระองค์ ไม่ต้องการให้ใครติดตามมากมาย อยากมาพบกับเจ้าเพราะเจ้านั้นเป็นทหารที่รู้ใจข้าพเจ้ามากที่สุด
เออ แล้ว มีเรื่องอะไรหรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
เออ แต่อยากจะรู้จังเลยว่าบ้านช่องของเจ้าเนี่ยทำไมมันดูสะอาดสะอ้านจังเลยฮะ โอ้โห
เอ อ คือ เออ คือคือเออ คือว่า
มีใครดูแลให้หรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่มีพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าพูดจะถีบให้กระเด็นเลยเดี๋ยว
ก็กระหม่อมทำทำความสะอาดเองมีก็เป็นคนช่วยเหลือ
ครับ
ก็ช่วยกันทำปัดกวาดเช็ดถูกันไปนะพระเจ้าค่ะ
ครับผม
อ๋อ เออวันนี้รู้สึก มันเหงาเหงาอะ อยากกินเหล้ายังไงก็ไม่รู้
เหงา อยากกินเหล้าด้วย
ก๊อฟ
อยากจะมาแดกเหี้ยอะไรวันนี้วะเนี่ย ครับ
วันนี้ ไม่มีคำว่าเจ้า ไม่มีคำว่าบ่าว วันนี้คิดซะว่าเราสองคนเป็นเพื่อนกัน
ไม่เป็นไรหรอกพระเจ้าค่ะเอาเถอะนาอยากจะเสวยน้ำจันทร์
กู อยากเสวยน้ำจันทร์
เดี๋ยวผมฉันไปเอามาให้พระเจ้าค่ะ
เออ
เฮ้ย
เออ
เจ็บหายทั้ง
กินด้วยกันนะสนธยาวันนี้
คือว่า
ตัวอื่นมีตัวเปลี่ยนกันหมด
เกล้ากระหม่อมคิดว่า
กูไม่มีตัวเปลี่ยนกับเขาเลย
คงจะไม่ดี กินกับพระองค์ท่าน
เรื่องเฮียอะไรไม่รู้เดินจนเกงในขาดหมดแล้ว ฟรีก็ฟรี โอ้ย
มึงจะบ่นเลยนักหนาเนี่ย
งานฟรีนึกถึงกูคนแรก
มึงก็จัดงานไหว้ครูบ้างสิ
เฮียใครจะไปล่ะ ชิบหายพ่อแก่กูยังหายเลยตอนเนี้ย เฮียกูจะเอาเฮียอะไรครอบล่ะ
โอ้โหก๊อฟ นี่มึงไปเอาเหล้ามาจากไหนเนี่ย
ลามาจากต้นตะเคียนเมื่อกี้เนี่ย
<laughs>
ใครมาถวายไม่รู้
ก๊อฟ
ครับ
ขึ้นมานั่งข้างบนกับกูเลย
ผมจะไม่กล้าหรอกพระเจ้าค่ะ
เอาหน้าบอกแล้วไง วันนี้ไม่มีคำว่าเจ้าไม่มีคำว่านาย
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ
เอาใจพระองค์ท่านหน่อย
อ่ะ
เสวยเสร็จแล้วจะได้รีบกลับสักที
รินเลย เออ ขอบใจมาก เออ ว่าแต่สนธยา
พระเจ้าค่ะ
คือว่าข้าพเจ้าเองเนี่ยนะ มีเรื่องร้อนใจ ภายในเมืองมีแต่เรื่องวุ่นวายข้าก็เลยต้องมาหาเจ้านี่แหละ เฮ้ยก๊อฟ
อืม
เหล้ามันหายไปไหนวะ
มันระเหยเปล่า
เฮ้ย มันระเหยไวขนาดนั้นเลยเหรอ
มันมีแอลกอฮอล์
อลินใหม่สิ
จะทิ้งหลอดไปทำเหี้ยอะไร